สวัสดีค่ะ มาคุยกันกลางแดดนะคะ บอกไว้ก่อนนะ เผื่อใครถาม อากาศยังไม่อุ่นนะคะ เต็มที่ยังไม่ฤดูร้อนจริงๆนะคะ เมื่อแดดออกป้าโอ๊ตก็รีบมารับแดด เพราะอยู่ในบ้านเนี่ยป้าก็หนาวอยู่นะ พอแล้ว <laughs> จะบอกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอีกแล้วป้าไปฟังมานะคะ เพราะอะไรต้องพูดว่าไปฟังมาหลายคลิปทุกคลิปก็ได้ อยู่อพาร์ตเมนต์จนกว่าอยู่บ้านเป็นหลังๆหรือเปล่านะคะ พูดถึงใครพูดถึงฝรั่งผู้ชายที่ผู้หญิงอย่างคุณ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 นะ ไม่เกี่ยวกับโบแล้วนะ เพราะโบมีแล้วหนึ่งคน <laughs> เลือกคุยติดต่อและมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องจนใช้ชีวิตคู่กัน คนที่เล่าเจอคอมเมนต์ คุณยาย เขาเรียกว่างั้นนะ <laughs> คุณยายโบไม่รู้ว่าอายุเป็นคุณยาย หรือว่าเป็นคำเรียกในภาษาอีสานนะคะ คอมเมนต์นี้อยู่ในช่องอื่น โบก็ฟังนิดนึง โบชอบหัวข้อเขา โบก็นึกว่า จริงด้วยนะ มีคนคิดแบบนี้จำนวนไม่น้อยนะคะ ความคิดที่ว่าฝรั่งอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ย จนฝรั่งอยู่บ้านสิ รวย จริงหรือเปล่า คุณฟังโบให้จบนะคะ พิจารณาเองนะว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยบ้านเราเอง หรือที่ต่างประเทศนะคะ อพาร์ตเมนต์มีหลายราคานะคะ มีหลายราคามาก มีสภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ มีทั้งที่ดูธรรมดา ดูดี บ้านมีหลายราคาเหมือนกันนะคะ มีทั้งที่ดูสวยสวย ดูแบบธรรมดามาก ดูธรรมดาแต่มีความกิ๊บเก๋ยูไรกาซ่อนอยู่ ราคาของอพาร์ตเมนต์และบ้านนะคะ อยู่ที่สถานที่นั้นๆนะคะ เป็นสถานที่มีเศรษฐกิจดี เศรษฐกิจไม่ดีมาก หรือดีกลางๆ มีความเจริญพลุกพล่านของคนที่อยู่อาศัยมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีภาษีที่ต้องเสียมากน้อยแค่ไหน ประเทศไทยอาจจะไม่มีก็ได้ ประเทศอื่นไม่รู้นะคะ อเมริกามีเสียภาษีบ้านภาษีที่ดิน ประเทศไทยก็มีแหละมั้งภาษีที่ดินเนี่ยว่าก็ไม่ได้รู้เยอะนะ ทั้งประเทศอเมริกาประเทศไทยไม่ได้รู้อะไรเยอะเกี่ยวกับภาษีนะคะ คนที่บอกว่าอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะจนอพาร์ตเมนต์เนี่ยเป็นสถานที่ตรงไหนอะที่คุณบอกว่าอพาร์ตเมนต์นั้นเนี่ยคนอยู่จนต้องอยู่บ้านสิ บ้านออกจะหลังใหญ่โต บ้านหลังใหญ่ไม่ได้บอกว่า รวยหรือจนนะคุณ ยกตัวอย่างเช่น บ้านหลังใหญ่ อยู่นอกเมืองไกลๆ เศรษฐกิจไม่ได้มากนะคะ ค่าครองชีพไม่ได้สูง บ้านหลังใหญ่หลังนั้นเนี่ยราคาถูก กับบ้านหลังเล็กนะคะ อยู่ในเมืองพลุกพล่าน เศรษฐกิจดีดี ค่าครองชีพสูง ราคาบ้านหลังเล็ก แพงกว่าบ้านหลังใหญ่ที่อยู่นอกเมืองอีกนะคุณ การอยู่อพาร์ตเมนต์กับอยู่บ้านเนี่ย บอกไม่ได้ว่าคนที่อยู่จนหรือรวยนะคะ คนที่มีความชอบอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ต้องดูแลสนามที่ดินอื่นๆ ฉันอยากอยู่บนอพาร์ตเมนต์ ฉันชอบอยู่บนตึก ฉันอยากอยู่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นส่วนกลาง ฉันไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแยะ ก็เลยเลือกไปอยู่แบบอพาร์ตเมนต์ ก็มีนะ กับคนที่ฉันไม่อยากไปอยู่ฝาบ้านฝาห้องติดกับคนอื่น ไม่ต้องคอยระวังเสียงดังจากข้างบน เสียงดังรบกวนข้างล่างหรือเปล่า เสียงข้างห้อง ก็ไปอยู่บ้านนะคะ การที่เราจะพิจารณาความจนความรวยจากสิ่งที่เขาอยู่อาศัยนะคะ บอกไม่ได้หรอกว่าเขารวยหรือเขาจนทุกคนไม่ได้นะคะ อยู่ที่ปัจจัยประกอบกันหลายๆอย่าง คุณพิจารณาเป็นบุคคลไป แบบนี้มีความเป็นไปได้นะว่าคนนั้นน่ะเขาเลือกอยู่อพาร์ตเมนต์ และสภาพอพาร์ตเมนต์เขาเป็นแบบไหน เป็นแบบธรรมดาราคาไม่มากนัก เพราะอะไรเขาทำงานรายได้น้อยไง แล้วเงินเก็บเขาก็ไม่มี รู้ได้ยังไง เขาก็ให้ฉันดูบัญชีเงินเขาแล้วแหละ ถ้าคุณรู้ได้ถึงขนาดนั้นเนี่ย คุณก็พูดได้ว่าเขาจน ความจนของเขาอาจจะเป็นความมีของหลายคนก็ได้ ความจนของเขาในความคิดของคุณอาจจะเป็นความมีของคนอื่นที่เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณก็ได้ คนที่อยู่บ้านหลังใหญ่โต เป็นคนที่มีหนี้เพราะว่าซื้อบ้านหลังใหญ่ราคาแพงไง หนี้ก็เยอะไง แบบนี้อ่ะเรียกว่ารวยหรือยัง ใครที่ยังคงคิดว่าอยู่บ้านแบบนี้จน อยู่บ้านแบบนี้สิ รวย คุณคิดใหม่นะคะ ฟังที่โอ๊ตพูดเนี่ยแหละ ถ้าคุณฟังแล้วคุณคิดแบบมีเหตุมีผลในความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ คุณจะเข้าใจมากขึ้นและเห็นความเป็นไปได้ใกล้ความจริงมากที่สุดในเวลานั้นๆได้นะคะ ใครที่ยังคงคิดล้าหลังคิดถึงวันเวลาที่ตัวเองมีประสบการณ์และพบผ่านผ่านมา แล้วก็ยังยึดติดอยู่กับวันเวลาตรงนั้นของคุณ และเอามาพูดในเวลาที่ล่วงเลยผ่านมาแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี ทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วคุณ คุณต้องคิดตรงนี้ให้ได้ด้วยนะ ถ้าคุณคิดไม่ได้ แล้วคุณก็ไปแนะนำ ไปคอมเมนต์ นี่แหละทำให้เด็กๆเนี่ยมาถอนงอกเอา <laughs> เขาก็ด่าให้ได้ การด่าของเด็กบางคน เขาก็ไม่ได้ด่าหยาบคายนะคุณ แต่ก็เป็นการถอนหงอกได้เหมือนกันนะคะ ใครฟังได้ประโยชน์ พัฒนาความคิดตัวเอง เปิดโลกทัศน์ เปิดวิสัยทัศน์ตัวเอง ให้กว้างไกลมากขึ้น จากสิ่งที่โบ๊ทเล่าให้ฟัง โบ๊ทยินดีมากและดีใจมากนะคะ ขอบคุณค่ะ บายบาย สวัสดีค่ะ